ผมกลับมาแล้ว ส่องสภาพร่างกาย ปาเกียว ตำนานกำปั้นปินคืนสังเวียนในวัย 46 ปี กลายเป็นที่จับตามองทั่วโลกสำหรับแมนนี่ปาเกียวตำนานกำปั้นชาวฟิลิปปินส์ที่ตัดสินใจหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในวัย 46 ปีท่ามกลางความตกตะลึงของแฟนกำปั้น โดยเจ้าของแชมป์โลก 8 รุ่นจะกลับขึ้นสังเวียนอีกครั้งพบกับมาริโอบาริออสกำปั้นรุ่นน้องที่อายุห่างกันถึง 16 ปีที่สังเวียน MGM Grand Arena สหรัฐอเมริกา ล่าสุด เดอะแพ็คแมนได้ออกมาเผยสภาพร่างกายหลังกลับไปฝึกซ้อมกับเฟรดดี้โรดเทรนเนอร์คู่บารมีที่ไวกาดโรงฝึกชื่อดังในลอสแอนเจลิสเป็นเวลากว่า 2 เดือน มันเปรียบเทียบยากว่าผมกลับไปมีสภาพร่างกายเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่การฝึกซ้อมของผมเข้มข้นไม่แพ้กับเมื่อครั้งอดีตและผมคิดว่ามันกลับมาดีเหมือนเดิม ปาเกียวให้สัมภาษณ์กับฟิสทอร์สื่อบ้านเกิด สำหรับแมนนี่ปาเกียวจะกลับมาไฟต์แรกพร้อมได้สิทธิ์ชิงแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นเวลเตอร์เวทกับมาริโอบาริออสกำปั้นเจ้าของเข็มขัดชาวสหรัฐในเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมนี้